วิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ ความปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ วันนี้ครูก็จะมาทบทวนความรู้ให้นักเรียนก่อนนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ อันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ การใช้งานอินเทอร์เน็ตจะต้องมีความระมัดระวังอยู่เสมอ หากปราศจากความระมัดระวัง หากปราศจากความระมัดระวังแล้ว อาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้ใช้งานได้ โดยอันตรายที่เกิดจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตมีดังนี้นะคะ การเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสม การล่อลวงเยาวชนนะคะ การหลอกลวงแบบฟิชชิงนะคะ การก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะ การกระทำผิดกฎหมายโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ ผู้ที่กระทำผิดเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตจะต้องได้รับโทษตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือพรบคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็ครูให้นักเรียนดูแล้วนะคะ ภาพตัวอย่างการกระทำผิดนะ อันนี้ก็จะได้รับโทษนะคะนักเรียนมาดูต่อเลยนะคะ แนวทางการป้องกันอันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ หนึ่ง ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว สอง ไม่หลงเชื่อข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตโดยง่าย สาม ไม่เข้าเว็บไซต์หรือเผยแพร่เนื้อหาผิดกฎหมาย สี่ แจ้งคุณครูหากพบเห็นการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ไม่เหมาะสม หก ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส เจ็ด ตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบ แปด ไม่พบ ไม่ไปพบบุคคลที่รู้จักทางอินเทอร์เน็ตเพียงลำพัง ศึกษากฎหมายเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต นี่นักเรียนนะ นี่ก็อย่าไปหลงเชื่อพบใครเพียงลำพังนะคะ ที่เรารู้จักทางอินเทอร์เน็ตนะ อันตรายนะคะ อันนี้ก็เป็นการกำหนดรหัสนะคะ ข้อแนะนำในการตั้งรหัสนะคะ สิ่งที่ไม่ควรนำมาใช้เป็นรหัสผ่านนะคะ การกำหนดสิทธิ์ในการเข้าใช้งานนะคะ การกำหนดสิทธิ์ในการเข้าใช้งานเป็นการกำหนดว่ามีใครบ้างที่สามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้ เช่นการกำหนดสิทธิ์ในการใช้งาน Google Drive นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันตรายจากการติดตั้งซอฟต์แวร์จากอินเทอร์เน็ตนะคะ การกำหนดซอฟต์แวร์ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต มาติดตั้งบนเครื่องมักจะมีมักจะมีโปรแกรมมัลแวร์แฝงมากับโปรแกรมที่ดาวน์โหลด โดยโปรแกรมมัลแวร์เหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องมือสำหรับก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตทั้งสิ้น ซึ่งมัลแวร์ที่พบเห็นในปัจจุบันมีหลายประเภท ดังนี้นะคะ หนึ่ง ม้าโทรจัน สอง โปรแกรมเรียกค่าไถ่ สาม โปรแกรมโฆษณา สี่ ไวรัสคอมพิวเตอร์ แล้วก็ ห้า หนอนอินเทอร์เน็ต หก โปรแกรมดักจับข้อมูลนะคะ ไวรัสคอมพิวเตอร์สำคัญนะคะนักเรียน แล้วก็อันตรายมากด้วย จบไปแล้วนะคะ นี่ก็จะมากูจะมาอธิบายเกี่ยวกับม้าโทรจันนะคะ เป็นโปรแกรมที่หลอกลวงให้ผู้ใช้งานติดตั้งและเรียกใช้งานเมื่อใช้งานแล้วกลับสร้างปัญหาให้กับผู้ใช้ตามที่ผู้เขียนโปรแกรมกำหนดไว้ ไวรัสคอมพิวเตอร์โปรแกรมที่เขียนขึ้นเพื่อขัดขวางการทำงานของคอมพิวเตอร์ทำให้ผู้ใช้งานเกิดความรำคาญหรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อข้อมูลหรือระบบการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ โปรแกรมเรียกค่าไถ่เป็นโปรแกรมที่คอยขัดขวางการเข้าถึงข้อมูลด้วยการเข้ารหัสโดยโปรแกรมจะใช้รหัสผ่านเมื่อผู้ใช้งานจ่ายเงินตามที่โปรแกรมตามที่โปรแกรมขอร้อง หนอนคอมพิวเตอร์ หรือหนอนอินเทอร์เน็ต เป็นโปรแกรมที่คอยหาจุดอ่อนของระบบรักษาความปลอดภัย <coughs> บนเครื่องคอมพิวเตอร์และเผยแพร่ข้อมูลสู่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นในระบบเครือข่ายทำให้ระบบเครือข่ายเกิดความเสียหายรุนแรงนะคะ โปรแกรมดักจับข้อมูลเป็นโปรแกรมที่คอยแอบขโมยข้อมูลของผู้ใช้ระหว่างใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อนำข้อมูลนั้นไปใช้ในการแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆนะคะ โปรแกรมโฆษณาเป็นโปรแกรมที่ทำหน้าที่การแสดงโฆษณาอย่างต่อเนื่องหรือดาวน์โหลดโฆษณาอัตโนมัติ ซึ่งอาจก่อให้เกิดความรำคาญแก่ผู้ใช้งานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการตรวจสอบและป้องกันมัลแวร์นะคะ การตรวจสอบมัลแวร์นะคะ หนึ่ง สังเกตความเร็วของอุปกรณ์เทคโนโลยี สอง ตรวจสอบความเร็วของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สาม สังเกตความผิดปกติในการใช้งาน สี่ เรียกใช้งานโปรแกรมตรวจจับมัลแวร์นะคะ การปการป้องกันมัลแวร์นะคะ ระหว่างระวังการใช้อุปกรณ์เชื่อมต่อภายนอก เสี่ยงการเปิดไฟล์แนบจากอีเมลที่ไม่รู้จัก สำรองไฟล์ข้อมูล ระวังการใช้งาน Wi-Fi สาสาธารณะ ติดตั้งซอฟต์แวร์ป้องกันมัลแวร์นะคะ อัปเดตคอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์สม่ำเสมอ อันนี้ก็สำคัญนะคะ เนี่ยเดี๋ยวครูจะให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดที่ครูอธิบายไปนะคะ แบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบเก้า ทำลงในสมุดนะคะ หน้า เก้าสิบเก้า แล้วก็หน้า หนึ่งร้อยสาม นะคะ ทำลงในสมุด หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไม่ใช่หน้า หนึ่งร้อย นะ หน้า เก้าสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสาม นะคะ ทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วส่งในไลน์ส่วนตัวของครูเหมือนเดิมนะคะ มีอะไรอัปเดตนักเรียนสามารถดูในไลน์โรงเรียนชะอวดวิทยาได้นะคะ คาบนี้ครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ